นี่เจอแล้วนะคะ อันนี้คือที่พวกเราจะมากินกันนะคะ ที่มันเป็นสีเขียวๆก็คือมันมีหลายอย่างนะคะที่แบบโตเกียวมีนู่นนี่นั่น
ทุกคนแล้วมันแบบใบเตยแบบใบเตยมากใบเตยตะโกนระวังร้อนนะ
คุ้มอยู่นะ เออ
เดี๋ยวเราทำให้
อ่ะมันก็จะมีลูกชิ้นอันนั้นนะคะ แล้วก็จะมีลูกชิ้นอันนี้2ลูก แล้วก็มีหมูแดง2ชิ้น มาเดี๋ยวเรามาลองชิมเส้นนะคะ เหมือนเขาปรุงมาแล้วอะเราไม่ต้องปรุงเองเลยอะใช่ไหมให้กี่คะแนนเต็ม10
ให้เต็ม10เลย
อ๋อ มา
อร่อย
แสดงว่าอร่อยจริง
ตอนนี้นะคะอยู่ที่สยามสแควร์เด็กๆมากันเป็นประจำใช่ไหมมาบ่อยๆรู้หรือเปล่าว่าสยามสแควร์เนี่ยนะคะมันเป็นย่านที่วัยรุ่นมาตั้งแต่สมัยแม่เป็นนักเรียนอะประมาณ
ใช่แล้วค่ะ
30-40 ปีที่แล้วมันก็เป็นย่านที่วัยรุ่นมาเดินจนบัดนี้วัยรุ่นก็ยังมาเดินสยาม
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วว่าเขาก็บอกว่าสยามเนี่ยมันจะแบบมีร้านเปลี่ยนไปเรื่อยๆบางคนเขาบอกว่าทุกเปลี่ยนทุกเดือนเลยร้านใหม่ๆเข้ามาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างนี้รู้สึกป่าวว่ามันมีร้านเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
โห ใช่ค่ะ แต่สำหรับหนูเข้าไปร้านเดิม
แต่ว่ามันจะมีบางร้านเนี่ยที่อยู่มาตั้งแต่แม่เป็นเด็กเลยอะจนบัดเนี้ย
ๆ
30-40 ปีมีหลายร้าน
ร้านอะไรอะคะ
พวกร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าร้านแบบพวกของเครื่องใช้โบอะไรอย่างงี้ก็มีแต่ว่าวันนี้มีภารกิจให้เด็กๆทำไปตามหาร้านอาหารนะคะหรือร้านขนมร้านน้ำเนี่ยที่อยู่มาตั้งแต่แบบ40 ปีที่แล้วแบบตั้งแต่สมัยแม่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ยาก
แล้วเราไปกินคือเขาต้องเรียกว่าอะไรอ่ะเขาจะต้องแบบดีจริงไม่งั้นมันไม่อยู่มาถึงปัจจุบันนี้ใช่ไหม
ยาก ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ร้านแรกนะคะจะเป็นร้านข้าวร้านอาหารชื่อว่าร้านอินเตอร์เดี๋ยวแม่จะส่ง list ให้นะเป็นร้านอาหารซึ่งเขาอยู่มานานมากแล้วแล้วก็คนเยอะอีกอันนึงที่แบบว่าเหมือนเป็น
ได้ค่ะ
signature ของสยามมาสยามต้องกินอันนี้คือขนมเขียวรู้จักขนมเขียวป่ะ ขนมครกเขียวที่มันเหมือนเป็นรูปดอกไม้อ่ะ
อ๋อใช่
เคยเห็นมั้ยเคยเห็นมั้ย
ที่แบบว่าเจมีไนน์มากินหรือเปล่าคะที่ถ่ายรายการของมุกวรณิตอ่ะ
นั่นแหละค่ะแบบใครๆมาสยามต้องมากินอันนี้
เฮ้ยเจมีไนน์โฟร์ทมากินแน่เลย
แล้วก็อีกอันนึงเป็นร้านขายผลไม้ใครชอบกินผลไม้บ้าง
ถ้ากินผลไม้ไหม
ฉันไม่กินเหรอฉันไม่กินผลไม้
แทบไม่กินอะไรเลย
ฉันไม่กินอะไรเลยไม่น่าจะตัวผอมมาก
เออ จริง
ก็คือว่ามันจะเป็นร้านสยามฟรุตขายผลไม้แบบผลไม้สับๆใส่ถุงใช่ป่ะแต่ว่าเนี่ยมันจะอยู่มานานมากแล้วแล้วก็มีเยอะมาก แล้วก็ร้านต่อไปคือ
ไหนวะ
Milk Plus นะคะจะเป็นมีรูปวัวอยู่ข้างหน้าร้านซึ่งอันนี้อยู่มาตั้งแต่สมัยป้าเป็นมาเรียนพิเศษสยามเหมือนกันซึ่งให้ทุกคนเนี่ย
ค่ะ
Google search เอาเองนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะ
ได้ค่ะ
สุดท้ายเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวรอไว้สุดท้ายเป็นกินมื้อเย็นก็ได้ชื่อร้านดูดีเคยได้ยินป่ะเคยได้ยินป่ะดูดีมันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแบบว่ามันจะมีความเผ็ดใช่ป่ะแล้วแบบเผ็ดระดับอะไรนะระดับ+1 +2 +3 อะไรอย่างเงี้ยแต่มันเผ็ดจริงสมัยก่อนแม่มาเรียนพิเศษใช่ป่ะแล้วก็มากินแล้วเขาจะต้องกินอันนี้ตบท้ายอมยิ้มเพราะว่ามันเผ็ดมาก พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
คิดว่าหาเจอไหม
เจอน่าจะ
เจอ
ไม่เจอ
เจอแล้วด้วย
เราเก่งมาก
เจอแล้วด้วยเมื่อกี้เดินผ่านแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวจะส่ง list ให้นะเริ่มภารกิจเย
เย้
้
ตอนนี้เราก็เจอแล้วนะคะร้านอินเตอร์เขาบอกว่าเป็นร้านในตำนานที่แบบคิวยาวมากต้องจองคิวแบบยาวมาก
ซึ่ง ใช่ แล้วตอนนี้ก็ยาวแล้วก็ตะกี้เหมือนจะเห็นว่าคนแบบเข้าไปเยอะมาก
ใช่เยอะมากแสดงว่าอร่อย
เดี๋ยวเราต้องไปดูว่าข้างในคนเยอะไหม ไปกันค่ะ
ไปดูกันดีกว่าค่ะร้านนี้นะคะก็คือเปิดมาแบบ30 กว่าปีแล้วก็คือนานมากนะคะร้านนี้ที่เห็นก็คือมีคนจีนมาเยอะมากต่างชาติเลย
โอ้ ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันเหมือนร้านอาหารจีนหรือเปล่าแล้วแบบ
ดังอยู่
เป็นร้านอาหารเป็นร้านอาหารไทย
ถูกปากคนจีน
อ๋อ เข้ามาร่างไล่แล้วนะคะทุกคนก็คือเรารอคิวประมาณ20 กว่านาทีนะคะนี่เมนูก็มีแบบหลากหลายมากเขาบอกว่า
โว้
เมนูเด็ดเนี่ยคือเมนูข้าวผัดอาม่า
คือเอาเนื้ออาม่ามาผัด
เฮ้ยไม่ใช่ อาม่าทำข้าวผัดหรือเปล่า
จ๋า แล้วคือไอได้ยินว่าเขาบอกว่ามีคนจีนมารีวิวแล้วมันก็ดังแล้วทีนี้คนจีนก็มาเยอะมากแล้วซึ่งตรงที่เรารอคิวก็มีคนจีนเยอะเหมือนกันค่ะ
ใช่ จริงแต่ไม่ได้แพงเลยนะคะทุกคนเพราะมันเป็นย่านนักศึกษานักอะไรอยู่แล้วคือมันถูกมากเนี่ย
อืม
50 40 30 บาทอะอย่างยำปลาดุกฟูก็120เนี่ยหมู80เนื้อ90กุ้ง100ปลาหมึก100แล้วแต่
ซึ่งมันเป็นราคาแบบธรรมดามากแล้วคือขนาดค่าว่าแบบเหมือนเขาอิงตามราคาแบบที่เก่าๆมาแล้วก็มาปรับเพิ่มขึ้นเพราะว่าเนื้อวัตถุดิบมันแพงขึ้นแต่ว่ายังดีที่เขายังแบบให้มันอยู่ในราคาหลักร้อยบ้างแต่ว่าไอ้ว่าดีนะแล้วก็คุ้ม
ใช่ นี่ ดีใช่คุ้มเพราะเหมือนแบบข้าวผัดอย่างเงี้ยจานเบอเริ่มแต่แบบเนี่ยแค่78
เดี๋ยวเราต้องมาลองสั่งดูราคาก็ปรับตามยุคสมัย
บาทบางร้านอยู่เนี่ยขายแบบ100 200อย่างนี้แล้วข้าวผัดจานแค่นี้อันนี้ขาย 70 บาทก็ถูกโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราเลือกคนละอย่างแล้วเดี๋ยวเอามาแชร์กันจะได้กินหลายเมนู
ใช่ใช่ใช่ โอเค ไออยากกินหนังไก่เพราะว่านั้นพิมพ์ไม่ให้ไอกิน
<laughs> กินหนังไก่ดีไอ้ก็อยากกินหนังไก่เหมือนกัน อาหารมาแล้วค่ะนี่ก็คือ
น่ากินมาก
ข้าวผัดอาม่าเนี่ยมันจะแบบมีความหอมๆเหมือนแบบมีกลิ่นแบบ
ใช่ใช่ใช่ ก่อนน่าจะใส่ซีอิ๊ว
แต่มันเป็น feel ดำๆน่าจะใส่ซีอิ๊วลองมาชิมกันนะคะว่าจะเป็นยังไงแล้วก็นี่หนังไก่กับข้าวอ่ะ
หนังไก่ซึ่งเป็นอะไรที่ดูกรอบมากเพราะว่า
ใช่ดูกรอบมากทุกคนดูนะคะเดี๋ยว
ต้องฟังเสียง ASMR ด่วน
ดูเหมือนจะกรอบมากมาเดี๋ยวตัดให้ฟังในจานนะคะทุกคน กรอบมากเดี๋ยวฟังกัด อร่อยอร่อยหู
ร้อนสิ
กรอบมากอร่อยมากค่ะอร่อยมาก
เดี๋ยวลองบ้าง อร่อยมาก
อืม
แต่ยิ่งร้อนๆนี่ยิ่งดีเลยค่ะ
อืมอร่อยมาก
นี่ผัดผักบุ้งไฟแดง
อืม ผักแล้ว
อ่ะพิมพ์ลอง
น่ากินมากผักมันแบบ อันนี้หอมด้วยนะคะ อืม อร่อยมาก แล้วทุกคนเรามาลองข้าวผัดอาม่ากันดีกว่า
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นข้าวผัดอาม่า
signature เขา
เป็นเนื้ออาม่า
ข้าวผัดเนื้ออาม่าที่หมายถึงว่าอาม่าทำข้าวผัดเนื้อ
อ่าโอเค
รสชาติมันผัดซีอิ๊วเลย
อืม เหมือนผัดซีอิ๊วแล้วก็
มันผัดซีอิ๊วเป๊ะๆแค่เป็นข้าว
เหมือนผสมคั่วไก่ด้วยอันนั้นอ่ะ
อร่อยอร่อยมาก ลองครับ
ครับลองครับ
ครับต้องลอง
เราจะติดใจ
มันเป็นรสชาติที่แบบแปลกใหม่มากอะมันเป็นผัดซีอิ๊วแต่มันมีข้าวแล้วก็มีความแบบอะไรก็ไม่รู้แต่มันกลมกล่อมอร่อยมาก
แสดงว่าอร่อยจริงเพราะว่ามันมีมานานแล้วไม่งั้นมันคงไม่ดัง
จริงให้คะแนนข้าวผัดให้อะไรเต็ม10
ให้9ค่ะ
ยังไม่ได้ชิม ให้9เต็ม10เหมือนกัน แล้วก็หนังไก่สำหรับไอให้10เลย
ใช่ใช่ใช่หนังไก่
เพราะว่าหนังไก่อร่อยมากแบบหนังไก่อร่อยกว่าที่ฟู้ดทรัคโรงเรียนเราอีกมั้งใช่ปะ
เพราะมันกรอบมาก ส่วน
ผัดผักบุ้งให้8
ไอให้9อร่อยชอบมันจัดจ้านดี
อร่อยมากอะ
แชฟลองกินข้าวผัดอาม่าแล้วลองเรทให้หน่อย
จริง
แล้วถ้าเรากินแบบหนังไก่กับผัดผักบุ้งพร้อมกัน มันก็อร่อยเหมือนกัน
อร่อยไหม
ให้เท่าไหร่เต็ม10
ให้8อร่อยจริงๆอร่อยมาก
อ๋อ น้องคนนี้เขาอยู่เขาย้ายมาจากตรงโน้นอยู่ใน
อ๋อเขาย้ายร้านใช่ไหมคะอ๋อ
ตรงนี้เหรอคะตรง
ตรงที่คนเดินออกมา
โอ
โอเค
แล้วก็เลี้ยว
เคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ซ้ายเข้าไปจะอยู่ขวามือร้านที่สอง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ๋อเขาย้ายโลร้านไอ้ว่า Google Map ไม่อัปเดตแน่เลย
ใช่
ก็ว่าทำไมเดินไปแล้วไม่เจอ มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ไงสยามพุทธโอ้ยทำไมมันดู
นี่ไงเจอแล้ว สยามฟู้ด
หานานมากเลยค่ะหาไม่เจอ
อยากกินฝรั่งเอา
ถามร้านเสื้อตรงนี้ค่ะ
ดีใจมากถามร้านเสื้อตรงนี้ค่ะ เอาฝรั่งอันนี้1ถุงค่ะแล้วก็พวกอยู่เอาอะไรมา
มะม่วง
แล้วก็เอามะม่วงอันนี้1ถุงค่ะ
ถุงละเท่าไหร่เหรอคะ
ไม่ถูกจังถุงละ 30 บาทถูกมากนะคะดี
โอ้ย ตีไม่เยอะขนาดนั้น เอาสองถุงนะคะ
พี่ย้ายร้านมาใช่ไหมคะตอนแรกอยู่ตรงไหนเหรอคะ ตอนแรกอยู่ซอย3อ๋อพี่ขายมากี่ปีแล้วคะ โอ้ รวมเท่าไหร่คะ
โอนแล้วนะคะเอ้าโยนไปแล้วเหรอ
ยัง
อ๋อตกใจหมด
อยู่ออนกี่บาท
60
อ๋อโอเค
ตกใจหมดนึกว่าโอนไปแล้ว
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะเย้ ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนี้สิ
อาจจะเจอ เราเดินกลับไปทางที่เดิมดีกว่า
มาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่านะคะฝากถือก่อน
มาเราเดินไปตรงนู้นดีกว่าแอบแอบเดี๋ยวคนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะ
มา ไป จริงเรามาลองชิมกันมะม่วงกับฝรั่งคือแบบผลไม้เขาดูน่ากินมากอะแล้วก็แบบมีแบบแช่บงแช่บ๊วยอะไรอย่างงี้ด้วย
พิมพ์ยืนตรงนี้ ใช่เยอะมาก
มีแบบหลากหลายมากให้มาเลือกดูแล้วผลไม้เขาแบบดู refreshing ทั้งนั้นเลยอะ
ใช่ไหม
ดูแบบน่ากินมากอะเอาตรงๆ
ใช่แล้วก็เปิดมา 10 กว่าปีแล้วแสดงว่า
ใช่เขาจุ่มน้ำแข็งไว้ ดีจริงไม่งั้นเขาจะไม่
แกะได้ไหมน่ะลองกินกัน
มาเดี๋ยวเราจะมาลองชิมฝรั่งกันนะคะทุกคน
แชปกินไหม
อืม อร่อยมาก คือแบบว่าผลไม้ทั่วไปสมมติเราซื้อตามร้านอย่างเงี้ยบางร้านมันจะอุ่นๆ เพราะว่ามันแบบแล้วเราต้องเอากลับไปแช่ตู้เย็นถึงจะอร่อยแต่อันนี้เขาแช่ไว้แล้วแล้วมันอร่อยมาก
ใช่
บางร้านเขาก็ทำแบบเสียบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้
อืมใช่แต่อย่างนี้ผลไม้สดอร่อยมาก
เรามาลองกินมะม่วงนะคะ
อร่อยไหม
หวาน
มะม่วงหวานมาก
หวานมากแล้วก็เย็นด้วยนะคะเพราะมัน
อืมหืม
ถึงเนื้อถึงข้างในเลย
มะม่วงหวานมากจริงๆอันนี้ก็หวานอร่อยมากเลย
ถุงละแค่30 บาทเองนะคะทุกคนไปซื้อกันได้นะคะ
ถือว่าคุ้มมากค่ะใครที่อยากได้พิกัดร้านนะคะ มันเป็นตรงสยามซอย2แล้วก็เลี้ยวเข้ามาตรงซอยเล็กๆเลี้ยวซ้ายอีกที
มันจะมี
แบบ
ป้าย
ไฟ
อ่ะ
ไฟม่วงส้มสลับกันนะคะ
ใช่ค่ะ
LED
ดูไว้นะคะ
แล้วก็มันจะอยู่ฝั่งนี้
อยู่ฝั่งที่มีตัว G นะคะทุกคนสามารถมาตามกันได้อร่อยมาก
อันนี้ไง
เออ
เห็นไหมบอกแล้ว
แต่นี้ใช่ร้าน
เก่ง
ใช่เหรอ
ใช่
ในตำนานปะ
อันนี้ผัดไทย
เปิดดีเปิดดี
นี่เจอแล้วนะคะ อันนี้คือที่พวกเราจะมากินกันนะคะ ที่มันเป็นสีเขียวๆก็คือมันมีหลายอย่างนะคะที่แบบโตเกียวมีนู่นนี่นั่น แต่ว่าวันนี้เราจะกินขนมครกนะคะ เท่าไหร่คะ
เฮ้ย50 บาท
ถูกนะ
50 บาทได้9 ชิ้นถูกมาก
นี่นะคะขนมครกที่เปิดมาแล้ว30 กว่าปีนะคะ แปลว่าต้องอร่อยจริง
หมายถึงกล่องนี้ใช้มาแล้ว30 ปี
บ้าร้านเปิดมา30 ปี
อ๋อ
มาเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ
เฮ้ย9 ชิ้น 50 บาททุกคนแล้วมันแบบใบเตยแบบใบเตยมากใบเตยตะโกนระวังร้อนนะ
โอ้ คุ้มอยู่นะ เออ
เดี๋ยวเราทำให้
มันร้อนอยู่อ่ะ ยังไม่อยากกินอ่ะ
ASMR ASMR
อืม
อร่อยปะ
กัดไปคือมันเหนียวแล้วมันนุ่มอ่ะ
เหนียวนุ่มในเวลาเดียวกัน
ร้อนร้อน
มันอร่อยมาก มันมีความแบบว่าแป้งมันแบบเหนียวๆหนึบๆลงพอดีเนาะ
ใช่แล้ว
แล้วใบเตยมันหอมอร่อยมาก
ก็ใบใช่ใช่ใช่ใบเตยหอมมากก็คือตรงที่เขาราดแป้งลงบนเตาคือมันได้กลิ่นใบเตยแบบใบเตยจริงๆแล้วก็
กินเลยไออีก
อืม
เนี่ยค่ะมันดึงๆมันแบบ
เฮ้ยอร่อยมากอ่ะดูดิมันเป็นอย่างเงี้ย
นิ่ม
แล้วมันแบบ
เหมือนเยลลี่
ๆแพ้ของนุ่ม
อร่อยจริง จริง มาให้แคปลองชิมดูมันอร่อยจริงใช่ไหมนะดา
ๆน่ากัดของพิมพ์ก็ได้น่ะ
เออ อร่อยไหม
เป็นไง
ส่วนขนมชั้นอะ
เออ เหมือนขนมชั้นปะ
เออใช่ใช่ใช่
texture ข้างในมันคล้ายๆขนมชั้น
เพราะว่ามันเป็น layer แล้วมันแบบ
มันดึบๆ
มันหนุย
แต่ข้างนอกมันจะมีความเหมือนแบบแป้งที่มันแบบกรอบๆนิดนึงปะ
ๆอร่อยมากทุกคนทุกคนต้องมาลองกินนะคะมันอยู่ตรงข้างๆสยามซอย10เดินมาข้าง
เรา search Google ได้นะคะมันเป็นร้าน
ใช่ค่ะ
ตรง
ดัง
ชื่อร้านชื่อว่า
ข้าม ตรงข้ามคณะ
สยามแพนด้า
ทันตแพทย์
เออ ตรงข้ามสถานแพทย์ข้างๆบิวเทียมกับแคชชั่นคอสเมติก เมื่อกี้เราทำการหาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช
ร้านมิวพาสที่เราจะไปกินนะคะ
่
มันปิดกิจการถาวรไปแล้ว
แล้วเขาบอกว่ามันเปิดมานานมากก็เลยเสียใจแต่ว่าตอนนี้เราจะไปหาดูดีแทน
กินเลย
ใช่เราจะไปร้านดูดี
นะคะ
มันอยู่สยามสแควร์วันชั้น 5 นะคะ
ใช่ค่ะ
Let's go
ไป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 
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชั้น 5 แล้วนะคะ
เย
ใช่
ไหน้ดูดีอ่ะ
นั่นไงดูดี
นั่นไงดูดีข้างหน้า
นี่ดูดีนะคะทุกคน
เดี๋ยวเราเอาแค่แบบเผ็ดหนึ่งก็พอไหมเดี๋ยวเราลองดูเมนูว่ามันอะไรบ้าง
จริง ไอกินเผ็ดมากไม่ได้อ่ะ
ส่วนไอกินเผ็ดไม่ได้เลย
ก๋วยเตี๋ยว
เออ ไอกินเผ็ดไม่ได้เลยเหมือนกัน
เอิ่ม
ไอกินพริกไทยไอน้ำตาไหลอ่ะ ขอบคุณค่ะเชิญค่ะ
สามที่ค่ะ
สามที่ค่ะ
ห้า
สามพ่อแม่ไม่กิน เรามาดูเมนูกันนะคะทุกคน
แต่เราเขียนติ๊ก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 
นี่มันมีความเผ็ด
โอ้ย
0.5 กำลัง 2 กำลัง 3 กำลัง
เมนูบางนะ
มีเยอะมากนะคะ
คือตอนเนี้ยคืออิ่มคือผลไม้ไอกินไปเยอะมากเกือบจะหมดถุงแล้ว
จริงปะ
จริงพูดเล่น ขยับหน่อย
นี่อาจารย์บะหมี่เหลืองไม่คึกคักคือระดับความเผ็ดไม่ใส่พริกแล้วเราจะเอาอะไร
ขอดูก่อนเนี่ย
นาดาต้องดูเมนูว่ามันจะมีความเผ็ดเขียนอยู่ข้างล่าง
ถ้างั้นต้องถ้าของระดาต้องบอกเขาว่าใส่ไก่แทนหมูได้ไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้าจะกินหมูอ่ะ
ไม่ฮะถ้าจะกินหมู
ถ้าสมมติยูจะเอาเมนูที่มีหมูยูก็ต้องบอกเขาเอาไก่แทนหมูไง
อ๋อ
แต่ถ้าไม่มีหมูก็ไม่เป็นไร
นึกว่าถ้าจะกินหมู
เฮ้ยทุกคนตู้ปลาอย่างนี้น่ารักมากเดี๋ยวเอาให้ดูไม่ไหวแล้ว
พิมพ์เลี้ยงอย่างนี้ดิ
มันน่ารักมาก ใครก็ได้ช่วยเบอร์หน้าคนข้างๆ คือตู้ปลาเขาน่ารักมากนะคะทุกคนมันมีปลาแบบปลาเล็กปลาใหญ่แล้วมันเป็นแบบกอกอพุ่มๆอ่ะเซาคิ้วอ่ะทุกคน
ค่ะ เออ พี่คะ พี่คะเกี๊ยวกุ้งอันนี้มีหมูผสมไหมคะ
อยู่ เขากินหมูไม่ได้ค่ะ คือสรุปแล้วถามพี่เขานะคะ ในน้ำซุปทุกอันของก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันมีหมูผสมหมดเพราะฉะนั้นนาดากินไม่ได้แล้วก็ใครที่แบบว่ากินหมูไม่ได้ก็ต้องระวังนะคะ เพราะน้ำซุปทุกอันมีหมูหมดเลย
แล้วก็ที่นี่เขาเปิดมา30กว่าปีแล้วแต่ว่าสาขาที่นี่
ใช่สาขานี้ 10 กว่าปี
ใช่
ก็คือถือว่าอยู่มายาวนานเนาะ
ใช่ถึงแม้ว่าแบบจะย้ายมาแต่มันก็นานมากเลยนะคะย้ายมาก็อยู่ตรงสาขาเอ้ยสยามสแควร์วันชั้น5นะคะ
แปลว่าอร่อย ใช่ค่ะ
มากันได้ค่ะ
โอ้นี่มาแล้วนะคะ เกี๊ยวเขาแผ่นใหญ่มากอ่ะ นี่นึกว่าแผ่นไม้แผ่นสังกะสีอะไรอย่างเงี้ย
ใหญ่เท่าหน้าพิมพ์ลองเอามาเทียบ ไกลละไกลละ
Thank you หูช้อนเขาใหญ่มากแล้วมันเป็นแบบ
cover your mouth ได้เลยอะเอาไว้ปิดปากอยู่อะ
มันก็จะมีลูกชิ้นอันนั้นนะคะ แล้วก็จะมีลูกชิ้นอันนี้2ลูก แล้วก็มีหมูแดง2ชิ้น เอ้ย3ชิ้น แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นลูกชิ้นกุ้งนะคะ แล้วก็มีอันนี้ แล้วก็มีเส้น แล้วก็มีหมูสับกับผัก มาเถอะมาลองชิมเส้นนะคะ เหมือนเขาปรุงมาแล้วอะเราไม่ต้องปรุงเองเลยอะใช่ไหม มันมีความหวานเปรี้ยวเค็มพอดีอยู่แล้วอะ อร่อย หนูให้คะแนน9 เต็ม 10
เพราะว่า
เพราะว่ามันมีถั่วงอกอ่ะ ก็เลยหัก1คะแนน ไม่ชอบกินถั่วงอก อร่อยไหม
กรอบ
กรอบชา เอ๊ะจะมา ให้กี่คะแนนเต็ม10
ให้เต็ม10เลย
อ๋อ
อร่อย
แสดงว่าอร่อยจริง ก็จบไปแล้วนะคะ กับภารกิจตามหา 5 ร้านของเรา แต่ว่ามีร้านหนึ่งติดก็เท่ากับ่เราทำสำเร็จไป4ร้าน
ใช เสียใจมากอีกร้านหนึ่งมันน่ากินมากเลยมันเป็นแบบเกี่ยวกับแบบเออใช่
ใช่ มิลพลัส น่ากิน
เกี่ยวกับแบบ
นมปั่น
มากแต่
พวกนม
มิลเชค
ว่าเขาปิดไปแล้วไม่เป็นไร ร้านที่กินมาเนี่ยคือดีหมดใช่ไหม
ใช
เพราะว่าไม่น่าล่ะมันถึงอยู่มายาวนานอ่ะชอบร้านไหนมากที่สุดนะดาก่อน
่ ชอบร้านสยามฟรุตมากที่สุดเพราะว่ามันมีมะม่วงมะม่วงเหลือง
อ๋อผลไม้ใช่ไหม <laughs> มะม่วง ใช่อร่อยมากจริงๆ
ๆแล้วแชฟ
ไอชอบร้านอินเตอร์
ชอบเมนูไหน
หนังไก่
มาแล้ว
แล้วพิมพ์ชอบเมนูไหน
ไอชอบร้านอินเตอร์ชอบเมนูหนังไก่เหมือนกันแต่ว่าร้านนี้อะไรนะสยามฟู้ดก็ดีจริงๆนะ
ใช่แล้วมันถูกด้วยแล้วมันได้เยอะด้วยเหรอ
ใช่30แล้วหวานและถูกและดีมีอยู่จริงนะคะมีหน้าร้านเขาอยู่มานานแต่มันอยู่ในซอกหลืบก็ต้องเดินตามหาหน่อยแต่อร่อยมากสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะใครที่อยากให้เราไปไหนหรือไปทำอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ หรือก่อนมาแบบไม่อยากเห็นใครในคลิปแล้วอย่างเช่นแคปอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ
ไอ้ว่า
หยอกเล่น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 
บ๊ายบาย